ไมล์ 50,000 โลครับ Nissan Almera 1.0 VL คันนี้ได้กล้องรอบคัน 360 เลยนะครับ เดิมๆกิ๊บๆครับ ไม่มีการขยับตรงไหนเลยนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยเบียดอะไรใด ๆ นะครับ ปี 22 ไมล์ 50,000 โลเท่านั้นตัว VL คุณได้กล้องรอบคันแล้วนะครับหล่อๆดูไมล์แค่ 59,000 โลเท่านั้นนะครับ มีกล้องมองภาพรอบคัน 360 แบบนี้นะฮะประวัติศูนย์ครับ มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ มี book service นะครับคันนี้เบาะหนังสวยๆครับ เดิมทุกจุดกิ๊บๆคันนี้ใครหาอยู่นะครับผมบอกเลยคุณถ้าสนใจนะครับ คุณดูคลิปนี้จบนะคุณตัดสินใจซื้อได้แน่นอนนะครับ ผมพาชมละเอียดทุกซอกทุกมุมเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย คุณดูจบนะครับ คุณตัดสินใจซื้อได้แน่นอนห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ Nissan Almera ครับ 1.0 ตัว VL ลูกค้าถามหากันมาเยอะเลยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์นะครับ สุวินทวงศ์46 นะครับ ดูสต็อกในบริษัทนะครับ รถ มีมากกว่า 500 คันบวกแน่นอนนะครับ นี่มีบริการไทยพัฒนะครับ เช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เป็นถ่ายของเหลว อยู่ที่บริษัทพร้อมครบจบที่เดียวไม่ต้องไปไหนต่อแล้วนะครับ ครบจบที่ต้าที่เพชรยนต์เลยนะครับต้าดูแลให้ทุกคนนะครับ ดูแลให้ทุกคนแล้วมาตรฐานนะครับ very good ทุกคนแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาชมคันนี้นะครับ บอกเลยนะครับคันนี้รถปี 2022 ครับ Nissan Almera 1.0 VL คันนี้ปี 22 นะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคันนี้นะครับ ถ้าคุณเครดิตดีจริงคุณมาได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.10 เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยเกือบ ตีป้ายแดงได้แล้วนะครับ แล้วคันนี้ใครกำลังจะไปออกป้ายแดงคุณมาดูคันนี้ก่อนนะฮะ ไมล์ 50,000 โล ไมล์โคตรน้อยคุณผู้ชมนะครับไมล์น้อยมากๆนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ดูไฟหน้านะครับ ได้เป็น Full LED นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime ที่เป็น LED Light Guiding ครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED แล้วนะครับหล่อเลยดูกระจังหน้านะครับ ดีไซน์มาแบบลงตัวมากคุณผู้ชม แล้วตัวรถแบบเดิมกิ๊บแบบนี้นะฮะใหม่ๆ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มคุณผู้ชม ดูโป่งซุ้มล้อต่างๆนะครับ คมๆนะฮะตัวรถคมชัดสวยนะครับ เงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หล่อมากนะครับ เป็นสีขาวมุกนะ ไฟหน้าใสๆเงาๆดูฝากระโปรงนี่ เส้นสายชัดเจนนะครับ คมมากนะครับ หล่อมาก เดี๋ยวผมให้ดูสีมุกใกล้ๆครับ นี่สีมุกแบบประกายเลยนะครับ หล่อเลยนะครับคันนี้ เดิมทุกจุดนะครับ ดูกระจกด้านหน้ายังเดิมๆของนิสสันอยู่นะครับคันนี้เดิมๆนะครับคันนี้ มา เดี๋ยวพามาดู ฝั่งนี้กันบ้าง แก้มด้านข้างนะครับ แนบชิดสนิทกันเส้นสายตัวรถนะครับ คมชัดสวยเลยนะฮะ คมๆแบบนี้ดูล้อครับ ได้เป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ สเปคยางก็ 9565 R15 นั่นเองนะครับ ดัดด้วยยาง Bridgestone นะคุณผู้ชมนะครับได้ยาง Bridgestone ปีใหม่ๆนะครับ อันนี้ได้เป็นยางปี 25 เลยคุณผู้ชมนะฮะนี่ ได้เป็นยางปี 25 แบบนี้ โคตรคุ้มนะครับใช้งานได้อีกยาวๆ ดอกเหลือๆคุณผู้ชมนะคุณใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับผมดูสันเหลี่ยมตัวรถต่างๆโอ้โหคมมากคันนี้แล้วใหม่กริบเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนี่ครับผมภาษีพรบหมดปี 69 ครับผมต่อมาให้แล้วเรียบร้อย คุณไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะครับขับอย่างเดียวได้เลยนะครับออกกับต้าไป คุณจบกับต้าไปเมื่อไหร่นะครับคุณขับอย่างเดียวเลย คุณไม่ต้องไปแวะทำพรบไม่ต้องไปแวะทำภาษี ไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนยางไปแวะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไร ไม่ต้องแวะไหนแล้วนะครับกลับบ้านนอนหลับฝันดีได้เลยนะครับหรือว่าจะไปเที่ยวเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ได้หมดเลยนะครับผมดูเบาะนะครับใหม่ๆเงาเงาคุณผู้ชมได้เบาะหนังด้วยนะ ตัวรุ่นนี้นะครับ ผมเปรียบเทียบแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ตัว VL นะ 389,000 บาท ดูตัว V สีเทาดำอ่ะถ้าใครชอบสีเทาดำผมมีตัว V ให้อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ตัว V สีเทาดำมีกล้องมองภาพรอบคัน 360 เหมือนกันนะครับ ได้เป็นตัว V นะสีเทาดำล้อแม็กสีดำนะครับ อ่ะคันนี้ 439,000 บาทคุณผู้ชมนะได้เป็นปี 24 นะครับ แต่ว่าคันนี้ได้เป็นปี 22 นะครับ 389,000 คุณผู้ชมคันนี้ปี 24 สองคันนี้เหมือนกันนะคันนี้ก็ปี 24 แต่คันนี้เป็นตัว EL ตัว EL เนี่ยจะยังไม่ได้กล้องมองภาพรอบคัน 360 นะ คุณยังไม่ได้กล้อง 360 นะ แต่ว่าคุณเสียไปแล้ว 439,000 นะครับ แต่คันนี้ 439,000 เหมือนกันนะครับ มีกล้องมองภาพรอบคันแล้วนะ แล้วคุณประหยัดไปอีกเยอะไหม ถ้าคุณจะได้กล้องมองภาพรอบคัน 360 เหมือนกันนะฮะคันนี้ประหยัดไปเยอะเลยจาก 439,000 นะฮะคันนี้เหลือ 389,000 นะคุณผู้ชม ราคาหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ50,000นะคุณผู้ชมหายไป 50,000 แต่ยังได้กล้อง 360 อยู่ แล้วได้เป็นเบาะหนังแล้วด้วยนะครับ ตัว EL เนี่ยน่าจะเป็นเบาะผ้าอยู่นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ ด้านในตัดกับสีเบจแบบนี้นะครับ มีจอกลาง touch screen นะฮะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 นะโคตรคุ้ม ผมบอกเลยคุ้มมากนะก่อนจะไปดูด้านในผมพาดูสปอร์ตเป็นอาร์ต่างก่อนนะครับ เดี๋ยวพาดูละเอียดยิบแน่นอนนะฮะดูสปอร์ตเป็นอาร์ต่างๆนะ ไม่มีร่องรอยเนี่ยถูกกลบด้วยสีโป๊ะนะไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถใดๆนะครับ เดิมทุกจุดนี่เห็นไหมเดิมทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถนะ แบบนี้ รถมือสองนะ คุณซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ คุณหาซื้อที่ไหนก็ได้รถมือสองเนี่ยไปเต็นท์ผ้าใบนะครับไปเต็นท์ผ้าใบไปเต็นท์รถบ้านไปอะไรก็ได้นะครับ แต่รถที่คุณภาพคัดเกรด A และมีบริการหลังการขายดูแลคุณตั้งแต่เริ่มจนจบแบบนี้ มีที่เพชรยนต์ครับ นี่หัวน็อตต่างๆ ไม่มีการขันไขขยับนะครับ ดู ไม่มีร่องรอยเบียดรอยขูดใดๆนี่ครับเดิมๆหมดนะดูช่วงลงช่วงล่างนี่ เดิมๆหมดไม่มีเกยฟุตบาทนะแบบนี้ ตัวรถสวยมากคุณผู้ชมคันนี้นะครับแนะนำเลยนะโลโก้นิสสันชัดเจนนะครับเดิมๆทุกบานครับมาดูด้านในนะครับมันได้เป็นเบาะหนัง ตึงๆนะสีดำเงาๆสวยๆแบบนี้นะครับ ครบจบคันนี้ผมบอกเลยคุณรถคันแรกเนี่ยเหมาะมากเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกของใครหลายๆคนเลยเนี่ย ดูนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะนะครับไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถใดๆนะครับ เดิมทุกจุดนะครับแบบนี้เดิมทุกจุดเลยนะเดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้คีบ robot ครับนะรอยคีบ robot โรงงานยังอยู่แบบนี้คุณสบายใจได้ครับรถสวยคุณภาพคัดเกรด A มีที่เพชรยนต์นะครับรับประกันโครงสร้างตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้เล่มชำรุดสูญหายคุณเจอปัญหาพวกนี้ผมรับซื้อคืน 100% เต็มจำนวนนะฮะถ้ารถผมไม่ดีจริงผมไม่กล้ารับประกันแบบนี้เลยนะฮะผมบอกเลยผมไม่กล้ารับประกันแน่นอนไม่งั้นผมเจ๊งนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจว่ารถจะมาดีบางคันก็ดีบางคันก็ไม่ดีแบบนี้สุ่มเอาแบบนี้นะผมมีสิทธิ์เจ๊งได้เลยถ้าผมไปรับประกันว่า คุณเจอชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแล้วคุณมาหาผมผมให้เงินคืนนะแต่รถผมดีจริงครับผมเลยกล้ารับประกันนะกล้ายอมรับประกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวมาดูท้ายหน่อยนะครับด้านท้ายนะครับนี่ ถาดรองด้านหลังของ Almera ตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ลากจูงนะครับแล้วก็ชุดเติมลมยางต่างๆมีมาให้ครบนะฮะดูฝากระโปรงท้ายนะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีการขันไขขยับนะฮะทั้งสองด้านดูซีลนี่เดิมๆจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับฝากระโปรงนะครับรูระบายอากาศต่างๆเนี่ยรูกลมคมสวยนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะทางด้านบนด้านล่างเลยนะครับเดิมทุกจุดคุณผู้ชมดูรางน้ำต่างๆนี่รอยเดิมๆจากโรงงานเนี่ยดูออกอยู่แล้วนะครับ กับรอยเชื่อมแก้งานที่เป็นรอยอู่เนี่ยดูออกอยู่แล้วนะไม่มีใครทำได้เนียนเท่าศูนย์หรอกคุณผู้ชมนะครับผมบอกเลยไม่มีใครทำได้เนียนแบบนี้เหมือนศูนย์แบบนี้แน่นอนนะครับเนี่ยดูง่ายๆนะครับ ไม่มีรอยปีรอยเชื่อมรอยแก้งานใดๆนะครับเดิมทุกจุดนะไฟท้ายเนี่ยเดิมๆของนิสสันเลยนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่าสว่างๆหน่อยนี่เดิมๆของนิสสันเลยคุณผู้ชมนะครับ ทุกตัวนะครับไฟลงไฟท้ายเนี่ยเดิมหมดนะครับดูคานด้านหลังครับนี่ ใหม่ๆนะใหม่ๆคลิปๆครับหัวนงหัวน็อตต่างๆนะไม่มีการขันไขขยับเดิมหมดครับแบบนี้คุณจัดได้เลยนะครับ ใครสนใจก็โทรเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 นะครับ ดูตัวรถเต็มๆมันหล่อนะคุณผู้ชมคันนี้หล่อมากนะครับดูกระจกด้านข้างครับเดิมๆนิสสันทุกบานนะครับนิสสันหมดนะดูแลรักษาดีมากเจ้าของเก่านะครับเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คทุกบานเลยนะผมให้ดูเม็ดอาร์คทุกด้านเลยนะครับหน้าหลัง นี่ ด้านหลังฝั่งขวานะครับ นี่ผมให้ดูหมดสปอร์ตเมทอาร์เห็นชัดเจนนะ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ไม่มีร่องรอยการตัดการต่อใดๆนะครับ ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันคุณผู้ชมนะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ดีจริงนะครับ บริษัทเพชรยนต์ไม่สามารถยืนอยู่ในวงการรถมือสองได้ถึง 20 ปีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ 20ถ้วนนะคุณผู้ชม 26 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ที่เราอยู่ในวงการรถมือสองมานะครับ ยืนหยัดในวงการรถมือสองมาจนมาเป็นที่หนึ่งนะครับในงาน Champion of the Year นะครับของบริษัท TTB นะครับ เราได้ที่หนึ่งนะครับ ส่งรถคุณภาพเยอะที่สุด ส่งรถเยอะที่สุด และรถทุกคันที่ตรวจเป็นรถคุณภาพหมดนะครับ เราถึงได้รางวัลการันตีมา มีรางวัลการันตีนะคุณผู้ชมมาดูได้อยู่ที่บริษัทเลยนะครับ หรือว่าดูในเว็บไซต์ของบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ มีรางวัลการันตีต่างๆ อยู่ในเว็บไซต์เลยนะครับ สติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะครับ แผ่นเพลทเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะหัวน็อตเนี่ยไม่มีการขันไขขยับดูเติมลมยางไนโตรเจนด้วยเจ้าของเก่านะฮะมอกต่างๆยังอยู่ครบนะฮะบริษัทนิสสันมอเตอร์นะฮะประเทศไทยนะอยู่เดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังดีกว่าคุณผู้ชม สตาร์ทเครื่องให้ฟังแบบนี้เลย ชึ่งเดียวติดนะ มี Blind Spot Monitor นะครับ นะ มี Blind Spot Monitor นะครับ ตัวรุ่นนี้นะเดี๋ยวผมสตาร์ทใหม่ มี Blind Spot Monitor มาให้แล้วในตัวรุ่นนี้นะทั้งสองด้านครับ โอเคนะ ความปลอดภัยสูงเลยนะ กล้องมองภาพรอบคัน 360 มี Blind Spot Monitor แบบนี้นะนี่กล้องมองภาพรอบคันนะฮะนะได้ 360 แบบนี้นะครับ คุณฟังก์ชันครบมากนะครับ นี่ผมลองเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่เขาก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็นกล้อง 360 ฝั่งหนึ่งเป็นกล้องถอยให้นะครับ ครบจบแบบนี้คุณหาได้ที่ไหนครับ แล้วดูไมล์59,000 โลนะครับ รถปี 2022 นะ คุ้มมากคุณผู้ชม กระจกได้เป็นตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ จอกลางเนี่ยทัชสกรีนได้นะครับ รองรับบลูทูธต่างๆ ครบเลย แอร์ก็ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วมีจอแสดงผลแอร์บอกอุณหภูมินะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ Engine Start นะ โอ้โห โคตรใหม่ คันนี้นี่ผมตื่นเต้นมากนะครับ รีบเอามาถ่ายเลยนะ ผมบอกเลยสภาพนี้มาไวไปไวแน่นอนนะ นี่คู่มือผู้ใช้รถมีมาให้นะครับ คู่มือผู้ใช้รถเหมือนกันนะ ก็จะมีอันนึงที่เป็นเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับ อันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวรถนะฮะอย่างอันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับตัวรถนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับ พวกหน้าจอเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะครับ ว่ากดอะไรยังไงโหมดไหนนะครับ ก็จะบอกอยู่ในเล่มนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้เป็น book service นะครับประวัติศูนย์แน่นอนนี่นะครับ คุณดูนะครับ คุณมีประวัติศูนย์ให้เช็คนะครับ รถแค่ 50,000 โลประวัติศูนย์อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับไมล์แค่ 50,000 โล เพราะว่าเขาจะเข้าทุกๆ 1 ปี 60,000 โลนะ เนี่ย อันนี้ก็มีประวัติศูนย์ให้เช็คนะฮะ นี่ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ นี่รถมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์มีให้เช็คเยอะแยะไปหมดนะฮะ คุณสนใจโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วต้าดูรถเนี่ย ต้าพาดูรถละเอียดนะ เนี่ยที่ผมพยายามถ่ายจ่อๆใกล้ๆเนี่ยคือผมอยากให้คุณ รู้สึกเหมือนกับมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย เอาแบบให้ได้เห็นทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะครับ ไม่มีกักแน่นอนนะฮะ คันนี้ เครื่องยนต์เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ ผมมั่นใจยังไงก็ใหม่แน่นอนนะครับ ตัวเครื่องกริบขนาดนี้ ตัวรถเนี่ยกริบขนาดนี้ตัวเครื่องยังไงก็ต้องกริบครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตค้ำฝากระโปรงนิดนึงนะฮะ ตัวรถเนี่ยกริบขนาดนี้แน่นอนครับ ตัวเครื่องต้องใหม่กริบแน่นอนนี่เห็นไหมดำเงาๆครับสวยๆดูนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมานะหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฮะ ไม่มีคราบของเหลวไม่มีเขม่าวควันครับ แบบนี้ปลอดภัยตัวเครื่องเนี่ยใหม่กริบนะฮะ ดูสันเหลี่ยมตัวรถต่างๆเนี่ยฮะอันนี้เครื่องยนต์เนี่ยดูหัวน็อตนะเดิมเดิมเดิมจิ๊บจิ๊บแบบนี้นะฮะ 1,000 ซีซีนะครับหรือว่า 999 ซีซี 100 แรงม้านะครับคันนี้ขุมพลังก็เหลือๆอยู่นะฮะ ดูฝากระโปรงครับ ไม่มีการขันการไขหัวน็อตนะฮะฝากระโปรงเดิมๆจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะฝากระโปรงเดิมๆรูกลมคมสวยนะครับดูแก้มด้านข้างครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับแปลว่าด้านข้างนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะฮะ ไฟเฟยต่างๆเนี่ยเดิมๆโรงงานนะฮะรูระบายอากาศรูกลมคมสวยครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบๆนะฮะฉนวนกันความร้อนยังดำเงาๆอยู่เลยคุณผู้ชมนะไม่มีตกท้องช้างนะครับ แบบนี้เดิมๆซื้อได้ครับ นี่หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะฮะ ประสบการณ์การรีวิวรถของผมก็เยอะพอสมควรที่จะให้คุณตัดสินใจซื้อได้นะฮะคุณดูรถไม่เป็นไม่เป็นไรเลยครับ เข้ามาหาที่เพชรยนต์นะฮะมีคนแนะนำให้ผมแนะนำให้ได้หมดนะครับ ว่าดูตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับ ดูแก้มด้านข้างครับ นี่ ไม่มีร่องรอยขันไขขยับครับ แนบชิดสนิทแบบนี้นะเดิมๆซื้อได้เลยคานหม้อน้ำนี่เห็นไหมไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแปลว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ไมล์แค่59,000 โลเท่านั้นนะครับ แล้วราคาโคตรดี 389,000 คุณฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะฮะสนใจคุณติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 เบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นครับ ใครไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพนะครับ เพชรยนต์สุวินทวงศ์หนองจอกนะครับ add ไลน์ต้ามาวิดีโอคอลดูรถตัวจริงด้วยกันนะครับ ถูกใจเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ที่บ้านครับ ผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถเดี๋ยวต้าส่งรถสไลด์ให้เลยนะครับ บริการเต็มที่ก่อนส่งมอบต้าเอารถเข้าตรวจสุขภาพรถนะครับ 274 จุดครับ ตรวจภายนอกภายในห้องเครื่องเกียร์ ระบบไฟฟ้า ระบบแอร์ต่างๆ เช็คให้ใหม่ครบหมดนะครับ ก่อนจะส่งมอบอีกทีนึง ผมเอารถเข้าบริการไทยพัฒน์ด้วยนะครับ เช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เช็คให้คุณครบ น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมัน เครื่องนะครับ เช็คให้ใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวต้าดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ รถมือสองราคาดีๆ แบบนี้ไมล์น้อยๆ สภาพดีแบบนี้ คือเป็นรถเกรดเลยนะรถเกรดสวยๆ แบบนี้เลยคุณผู้ชม ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะฮะเดี๋ยวต้ามีรถใหม่มาอัปเดตกันให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ